Disarm you. 'Cause baby, I just wanna love who you really are. Who you really
สวัสดีกันด้วยนะครับพบผมในเกม PokeSaga เซิร์ฟจีนใน part ที่ เจ็ดปะไม่รู้นะ <laughs> ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยผมลืมจริงๆ โอเคถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเซิร์ฟจีน ไปดูใต้ใต้ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมใส่ลิงก์การสอนโหลดไว้ใต้คลิปเลยเผื่อใครโหลดไม่เป็นอะไรไม่เป็น ผมจะสอนไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค มาดูกันว่าวันนี้ผมมีโปเกมอนอะไรบ้าง มาดูโปเกมอนในคลังของผมกัน ในคลังของเซิร์ฟจีน มาดูกัน อ่า มีเจ้าบัวตัวนี้ อ่า มีลิซาดอน ซึ่งเวลสามสามห้าแล้ว แล้วมีตัวสายฟ้านี้ มีผี ผีที่ไม่ได้ปั้นมาเนิ่นนานแล้วนั่นเอง มีไซดักที่ยังไม่ได้เป็นโกดักสักที แล้วก็มีเจ้านี่ที่เราถ่ายคลิปไปตอนแรก แล้วก็เจ้านี่ที่เราเพิ่งจับไปเมื่อไม่กี่ part ที่แล้ว อยากได้ร่างเมกามากสวยเห็นไหมแม่งโคตรสวยอะ แล้วก็นี่เจ้าอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อฮะนี่ แล้วก็บัตเตอร์ฟรีแล้วก็เจ้า ตัวเมฆนี้ แล้วก็เจ้าไดโนเสาร์น้ำแล้วก็เห็ด อืม อยากปั้นเห็ดอะแต่ไม่รู้จะโหดหรือเปล่า แล้วก็ปิกาจู ไอ้ตัวนี้ก็น่าเหมือนจะโหดมาก มีร่างเมกาด้วยแหละ ไทยก็น่าจะมีมั้ง นี่อันนี้ปุ๊บเป็นภูเขาปะ พอมาเป็นร่าง เมกาดูเหมือนจะไม่ใช่ภูเขานะ อ่า อันนี้มิว อ้าวปลาบอกว่า มันโหดนะร่างสอง เพื่อนเพื่อนบอกว่าโหด เพื่อนเพื่อนบอกว่าโหด ผมก็ร่างร่างสองมันสวยดีนะ แล้วก็มีเจ้านี่ มีร่างเมกาด้วย ไทยก็มีมั่ง แล้วก็ ฮิโตคังเงะ แล้วก็เจ้านี่ แล้วก็ปู แล้วก็ตัวนี้ที่จับซ้ำมา <laughs> โอเค ล่างๆก็มีแต่ตัวซ้ำๆนะฮะ มีเนียส นี่ โอ้โห เยอะมาก โปเกมอนเฟอร์มาก เล่นเซิร์ฟจีน โอเค ถ้าไม่ขอ ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จะมาให้ดูแค่นี้ ให้มาโชว์เฉย ถ้ามีอะไรอยากสอบถาม อยากมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย